ขั้วต่อแบบไตรวาย
ไตวายครับผมฮะ
นะครับก็แยก 2 โอห์ม 4 โอห์ม 8 โอห์มให้ตัว capacitor
อืม
จาก 4 เป็น 8 ระบบวงจรภายในเครื่อง
อืม
ทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดแน่นอนครับรอคอยมา 19 ปีแล้วการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างจะต้อง
19ปี ครับ
ไปให้สุด สวัสดีครับ ก่อนเข้าชมเนื้อหาในคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง ให้ช่องของเราด้วยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมบก.อุ้มนะครับจาก Audiophile Videophile Thailand วันนี้ผมอยู่ที่โชว์รูมของ KS Home Entertainment Plus นะครับสาขา CDC นะครับ เบื้องหลังผมเนี่ยนะครับนี่คือ System ระดับ Exotic High End นะที่ประกอบไปด้วยลำโพงของ Sonus Faber รุ่น AIDA 2 นะครับ ภาคขยายนะครับ McIntosh นะครับ MC 2.1 KW นะครับแล้วก็จะมี Turntable ของ Clear Audio แล้วก็ตัว Streaming DAC นะครับของ EMM Lab นะ DA 2i นะครับผมนี่คือ System ที่ถือว่าอลังการมากๆนะครับและเป็นโอกาสดีนะครับที่คุณผู้ชมนะฮะจะมีโอกาสได้สัมผัสคุณภาพเสียงด้วยตัวเองนะฮะว่า ระดับ Super High-end นั้นเสียงเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าวันนี้ทั้งหมดนะครับผมจะมา พูดคุยนะฮะกับทางคุณณัฐพงษ์ คึมยราชนะครับผู้จัดการโชว์รูมของ KS Home Entertainment Plus นะครับสาขารัชดานะฮะคลิปนี้นะครับเราจะพูดคุยเรื่องของ McIntosh นะครับ MC 2.1 KW ก่อนว่ามันมีความเป็นมาอย่างไงมีความน่าสนใจอย่างไรครับสวัสดีครับคุณณัฐพงศ์ครับ
สวัสดีครับพี่อุ้มครับ
นะครับโอ้โหนี่คือ Power Amp ถือว่าเป็น รุ่นเรือธง
ถูกครับ
ของ McIntosh เลยนะครับ
ผมพูดได้ว่าเป็น super high-end ขนาดแท้
ครับผม
ของ McIntosh ครับ
นะฮะนี่คือ monoblock นะครับ
ใช่ครับเป็น monoblock
แต่ละข้างประกอบด้วยโมดูล3ตัว
ครับ
นะครับผมอ่ะให้คุณณัฐพงศ์เล่าที่มาที่ไปของ MC 2.1 KW ก่อนเลย
ถ้าจะย้อนไปก็เมื่อประมาณ 19 ปีที่แล้ว
ครับ
เมื่อปี 2005 นะครับMcIntosh ก็ออกรุ่นเรือธงซึ่งสร้างประวัติศาสตร์ณตอนนั้นก็คือรุ่น MC2KW เป็นปรากฏการณ์เขาเรียกว่าทั่วโลกได้รับการยอมรับและการพูดถึง McIntosh รุ่น MC2KW เป็นอย่างมากเลย McIntosh จนคิดหนักเลยว่า
ครับ <laughs> จะทำ
ถ้าจะออกรุ่นใหม่เนี่ย
<laughs>
จะต้องทำยังไงให้มันดีกว่าเดิมเนี่ยครับก็
ใช่ครับ
ใช้ระยะเวลา 19 ปี McIntosh เนี่ยครบรอบ 75 ปี
อ๋อ 75 ปี
ได้ออกแบบได้ แนวคิดจากรุ่นเดิมมาทำ
ครับ
MC 2.1 KW ครบรอบ
เขียน
75 ปี
ผมอาจจะไม่ได้คุ้นเคยกับ KW
ครับ
2 เท่าไหร่เพราะว่ามันออกมานานนะแต่ว่าพอมาเห็นตัวนี้เนี่ยถามคุณณัฐพงษ์เลยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ตัวโมดูล3โมดูลเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างครับ
ครับ
มันทำหน้าที่อะไรยังไง
คือการเปลี่ยนแปลงนะครับจากรุ่นเดิมมาสู่รุ่นใหม่
ครับ
MC 2.1 KW 75 ปี แน่นอนฮะว่าการที่จะทำออกมาใหม่มันต้องดีกว่าเดิม การเปลี่ยนแปลงก็ต้องดีกว่าเดิม เริ่มมาจากตัว body รูปลักษณ์ก่อน เขาจะใส่โลโก้ 75 ปีมา
จะเห็นข้างบนนะครับ
ใส่มาด้านบน
ถ้าเห็นด้านบน
นะครับ ส่วนหน้าจอสีฟ้าเนี่ยยังคงเดิม แต่ที่การเปลี่ยนแปลงที่เรามองเห็นได้ชัด
อืม ครับ
นะครับ ก็คือตัวโมดูลด้านล่าง 2 ตัวเนี่ยนะครับ
อืม
เดิมเนี่ยมันจะมีโลโก้ McIntosh ปิดไว้ ไอสิ่งที่เราเห็นเป็นแท่งๆเนี่ยนะครับ
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าตัว capacitor ซึ่งถ้าเป็นตัวรุ่นเก่า MC 2KW เนี่ยเขาใส่มาแค่ 4 ตัว
2ตัวต่อโมดูล
2 ตัวต่อโมดูลนะครับ
ทั้งหมดก็จะเป็น
แค่
แค่4 ใช่ไหมครับ
4 นะครับ ส่วนรุ่นใหม่เนี่ยครับเขาใส่มาเป็น
อือฮึ 4ตัว
4 ตัว
ต่อโมดูลกัน
นะครับ คือเพิ่มขึ้นมาเท่าตัว
อืมครับ
จากเดิม 4 เพิ่มมาเป็น 8 เนี่ยนะครับ
ครับผมครับ
จาก 268,000 ไมโครฟารัดเนี่ยครับมาเป็น 536,000 ไมโครฟารัด
อืม อือฮึ ตัวเลข <laughs> เท่ากับว่า 500,000 กว่าไมโครฟารัดนี่คือ
ถูกครับ
อัดฉีดได้ทันท่วงทีนะ
คือ มันทำให้เขาเรียกว่ากำลังสำรองเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมามหาศาล
ครับ
เวลาเล่นเพลงเนี่ยมันทำให้เสียงมันออกมาเหมือนกับเรามานั่งฟังดนตรีแบบสดๆนะครับ
ครับ คือมันจะไม่มีเขาเรียกอะไร time lag มันจะไม่มีติดขัดอะไรอ่ะ มันจะ
ใช่
flow ที่เป็นธรรมชาติจริงๆนะตรงนั้นนะครับ
ใช่ครับพี่อุ้มครับนั่นคือสิ่งที่การเปลี่ยนแปลง
อืม ครับอืม
นะครับ คือในเรื่องของเสียงนี่คือเป็นที่ยอมรับแน่นอนว่ายังไงมันก็ดีกว่า
ครับ ครับ
รุ่นเดิมนะครับ
อืม นอกจากจุดที่เพิ่มตัว capacitor แล้วนะครับ
ครับ
ตัว MC 2.1 KW เนี่ยมีการพัฒนามีการปรับอะไรบ้างครับ
คือจากข้อถกเถียงของนักเล่นว่า
ครับ
tube กับ solid อันไหนมันดีกว่ากัน
อืม ครับ
นะครับ
ครับ
ก็คือเป็นแนวทางของ McIntosh ที่เขาจะมาทำเรื่องของ เป็นระบบ Hybrid Drive
อืม ครับอืม
นะครับ ซึ่ง ตัว MC 2.1 KW 75 ปีเนี่ย
ครับ
เขาก็ทำระบบมารองรับ เรื่องของ Hybrid Drive
เอาพูดเป็นหลอดกับ solid state
ก็คือเดิมก่อนหน้าที่จะตัว 2.1 KW 75 ปีออกเนี่ยเขาออกรุ่น
ครับ
pre มาเป็น 42,000 ซึ่งก็จะมี output ทั้ง Solid และ Tube
ทูบ
อยู่ในตัวเดียวกัน
หลอดครับ
Power Amp 2.1 KW ก็เลยทำระบบนี้มารองรับ
ครับ
การเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของตัว Capacitor แล้วในเรื่องของขั้วต่อลำโพงแล้ว
ครับ ครับ
เขาจะมาทำในเรื่องของ Input เราสามารถที่จะเปลี่ยน Input ได้ด้วยมือสัมผัส โดยที่เราไม่ต้องปิดเครื่อง ผมว่ามันเป็นระบบที่ค่อนข้างสมบูรณ์เพราะว่าทั่วไปเราเห็นเนี่ยการที่เราจะไปเปลี่ยนอะไรสักอย่างมันจะต้องปิดเครื่องก่อน
ครับ ครับผม
แต่อันนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้เลยโดยที่มันไม่กระชาก
เอาง่ายๆว่า capacitor เยอะขนาดเนี้ย
ใช่ครับ
ปกติจะทำอะไรสักอย่างมันต้องระวัง มันต้องมี
ต้องระวังครับ
แรงกระชากมีอะไรต่างๆแต่ว่าวงจรตัวเนี้ย
ใช่ครับ
MC 2.1 KW เนี่ยออกแบบมาอย่างดี
ระบบตัวนี้มันจะทำให้สัญญาณที่เป็น noise floor มันหายไปแล้วมันจะสงัดมากยิ่งขึ้น
ก็เท่ากับว่ากำลังขับสูงแต่ว่า
ครับ
สัญญาณรบกวนนี่แบบหายไปเลยเกลี้ยงเพราะวงจรที่เรียกว่า
หายไปเลย
quad balance นี่ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ จุดเด่นๆจากที่เขาเปลี่ยนแปลงจากรุ่นเดิมมาเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
ผมก็อธิบายซ้ำว่า
ครับ
ก็คือตัว capacitor
อืม
จาก 4 เป็น 8 นะครับ
ครับ
วงจร quad balance
ครับ
ใส่เข้ามาใหม่ ระบบวงจรภายในเครื่อง
อืม
ทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมด แม้กระทั่งตัวสาย jumper ระหว่าง 3 ตัวเนี่ย
ครับ อืมอืม
เขาก็เปลี่ยน
อืม
ให้มันแน่นขึ้นสงัดขึ้น
ครับ
คือให้มันใช้อุปกรณ์ที่ดีขึ้นทุกอย่างครับ
พูดง่ายมันก็คือโมเดลใหม่เลยใช่ไหมครับ
ถูกครับเป็นโมเดลใหม่หมดเลยนะครับ
อืม
อันนี้คือการเปลี่ยนแปลง
ครับผมนะฮะ
นะครับ ส่วนที่ยังคงไว้ซึ่งมันเป็นแทบจะว่าเป็นเอกสิทธิ์ของ McIntosh ก็คือพวกวงจรpower
ครับ
guard
อ่า
นะครับพวกวงจรSentry Monitor
ครับ
อันนี้ก็คือยัง มีเหมือนเดิม
output ที่เป็นหม้อแปลงซึ่งเป็นจุดเด่นเลยสำหรับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
พวก power amp ผมนี่ถามย้อนกลับไปนิดนึง การที่เราใช้มี
ครับ
output transformer กับ amp solid state เนี่ยได้ไหมฮะผลที่ได้มันคืออะไรครับ
ครับ ในกำหนดลำโพง 4 โอห์ม
อืม
ถ้าเรามาต่อที่แอมป์เนี่ย
ครับ
มันก็จะเหมือนกับเบิ้
อ่า
ลกำลังขึ้น มันก็จะทำให้ตัว
ครับ
power amp ทำงานขึ้นแต่ระบบ
อืม
Auto Transformer
อ่าฮะ
ของ McIntosh ก็คือไม่ว่า
ครับ
2 โอห์ม 4 โอห์ม 8 โอห์ม
อืม
ให้อัตรากำลังขับคงที่
ก็คือมันจะ stable ใช่ไหมฮะ
stable นะครับแอมป์ไม่ทำงานขึ้นหนักขึ้น
คือ ก็คือ impedance มันจะนิ่ง
ใช่ครับ
ครับผมอืมฮะ
ใช่ครับอันนี้แทบจะว่าเป็นลิขสิทธิ์ของ McIntosh แล้วก็ผมว่าเป็นเจ้าเดียวด้วยที่ทำเรื่องของหม้อแปลงที่เป็น
อืม
Auto Former ตัวนี้ครับ
ครับผมนี่เรายังไม่ได้ถามเลยว่า
ครับ
กำลังขับรวมณตอนเนี้ยมันเท่าไหร่ครับ
ก็คือ 2,000 วัตต์
2,000 วัตต์
แต่สิ่งที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงในครั้งเนี้ย
อืม
ที่มันอลังการขึ้นดีขึ้นแน่นขึ้นทุกอย่างก็คือในเรื่องของตัว
อืมอืมอืม ครับ
capacitor จาก 4 เป็น 8
แล้วก็วงจรที่ดี คือ 2,000 วัตต์บางทีนี้เรากลัวนะ
ใช่ครับ
กับการที่จะทำอะไร แต่ว่า 2,000 วัตต์นี่นิ่ง ๆ เลย เราสามารถที่จะเปลี่ยน Input สลับไปมานี่แบบ ไม่มีไม่
คือลำโพง big size ขนาดไหน อันนี้เอาอยู่ครับ
ครับผม
เอาอยู่
ขั้วต่อสายลำโพงเนี่ย
ครับ
ตอนนี้มันมีตั้งเท่าไหร่นะ6ชุด
ใช่ครับ ก็คือเขาเรียกว่าข้อต่อแบบไตรวาย
ไตวายครับผมฮะ
นะครับก็แยก 2 โอห์ม 4 โอห์ม 8 โอห์มให้
อืม
สามารถที่จะเลือกโหลด impedance ได้
ครับผมฮะ
ย้ำนะครับว่าเป็นแบบไตรวาย
ไตวายเนาะนะครับผมก็เมื่อกี้นะครับได้ฟังเสียงด้วยนะครับ
นะครับ ครับ
มันมีความรู้สึกว่ามันลื่นไหลอะเนาะ คือ 2,000 วัตต์อะแต่เรามีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันแบบ เป็นธรรมชาติมันไม่ได้กระโชกโฮกฮาก มันแปรเปลี่ยนไปตาม dynamic ของดนตรีที่เราฟังเลย
ใช่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นบรรยากาศของการนั่งฟังดนตรีสด
ครับอืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกความถี่ต่ำ
ครับ อืมอืม
นะครับกำลังสำรอง
อืม
เมื่อกี้เปิดแผ่นเสียงให้พี่อุ้มฟังก็เป็น
ครับ
บรรยากาศของการแสดงสด
ครับ
ซึ่งมันออกมาได้สมจริง
เรา
เหมือน
เหมือนไม่ได้ฟังเครื่องเสียงเนาะ
ใช่ครับ
เราเหมือนฟังเขามาเล่นอยู่ตรงหน้าจริงๆตรงนี้แล้วแบบบรรยากาศมันมามันโอโถงเต็มๆเลย
แน่นอนครับรอคอยมา 19 ปีแล้วการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างจะต้องไปให้สุด
19ปี ครับ นะครับผม
นะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือ McIntosh MC 2.1 KW นะฮะ Power Amp นะครับ
เป็น Power Amp
รุ่นเรือธงของ McIntosh นะครับ
ครับ ครบรอบ 75 ปีก่อนหน้านี้ประมาณสักเดือนกรกฎาที่ผ่านมาเราเคยไปจัดงาน
ครับ
ที่ สุขุมวิท 24 นะครับ
ครับ
ก็คือเอาชุดนี้ไปโชว์ แต่วันนั้นโอเคว่ามันอาจจะ ดู คนเยอะแยะวุ่นวาย
คือ ห้อง
อาจจะไม่ได้สงัด
ครับ
ตอนนี้เรามาติดตั้งที่โชว์รูม CDC
CDC แล้วนะครับผม
นะครับ ก็ตอนนี้ก็คือ MC 2.1 KW ครบรอบ 75 ปี ณ ตอนนี้คือมาติดตั้งแล้วก็พร้อมที่จะให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาสัมผัส มาดูรูปโฉมมานั่งฟังได้แล้วที่โชว์รูม CDC
ของ คอย
ติดต่อไปทางเพจ Facebook เพื่อที่จะนัดหมายก่อนก็ได้นะครับ
ได้ครับผม
หรือจะโทรมาสอบถามที่สาขาก็ได้หรือจะติดต่อมาที่ผมก็ได้
ก็ได้เหมือนกัน
แล้วแต่ช่องทางที่ท่านสะดวก
ครับผม นะครับผม
นะครับ
นะฮะ
นะ
โอเคคุณผู้ชมครับนะครับ McIntosh MC 2.1 KW นะครับ เป็น Power Amp นะฮะ Monoblock Super High End อย่างแท้จริงนะมีการแยกโมดูลนะครับแต่ละ Channel นะฮะก็จะมี3โมดูล3โมดูลนะให้กำลังขับรวม 2,000 วัตต์นะครับวงจรทุกอย่างออกแบบใหม่นะครับ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือคุณภาพเสียงนี้ คำว่าคือไม่อยากใช้คำว่าเป็นธรรมชาติแต่มันเหมือนเราฟังดนตรีสดนะครับพูดง่ายๆนะฮะมาทดลองฟังได้แล้วนะครับที่โชว์รูมของ KS Home Entertainment Plus นะครับสาขา CDC นะฮะเซตไว้กับตัวลำโพง AIDA 2 นะฮะแล้วก็เครื่องเล่นแผ่นเสียงของตัว Clear Audio
เป็น Clear Audio เป็น Master Innovation
Master Innovation
หัวเข็มเป็นรุ่น Goldfinger
Goldfinger นะครับผมแล้วก็กับ
นะครับ
Streamer DAC นะครับของตัว EMM นะฮะขอบคุณคุณชิดมากครับสำหรับ การแนะนำของตัว McIntosh MC 2.1 KW ครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ